Hello ครับ สวัสดีครับพวกผมท่านเจ้าของเกม Minecraft ครับ กับ Minecraft ที่มีชื่อว่า One Piece Hardcore Mode ครับผม วันนี้ฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ ใน part ที่เท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้สึกว่าต้นสตรอเบอรี่ที่ผมปลูกไว้เหมือนคราวที่แล้วยังไม่โตเนาะมันโตช้ามากเลยฮะ ผมว่าตื่นเช้าไปน่าจะโตครับ ตอนนี้ผมก็จะเผาทองอยู่เผาทองเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ผมทำการจัดของสักแป๊บหนึ่งครับ โดยจะเอาแร่ใส่ไว้ในกล่องนี้นะฮะ ส่วนอันไหนดีวะ อันนี้ผมจะใส่เป็นพวกไอ้นี่เลย เป็นพวกบล็อกไอ้เนี่ย บล็อกดินบล็อกหินอะไรพวกนี้ครับ พวกไม้อะไรพวกนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวขอแยกกล่องสักนิดนะฮะ เดี๋ยวไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วย นั่นแหละฮะ เดี๋ยวกล่องที่2นะครับ ผมก็จะใส่เป็นพวกอาวุธแล้วกันเนาะ อาวุธอย่างเดียวนะครับ ส่วนอะไรวะ <laughs> อุปกรณ์ที่ใช้ในการดำรงชีวิตเราจะใส่ไว้ในกล่องที่4นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม้จะยังไม่มีเอา เดี๋ยว ขอแยกกล่องสักนิด ดาบมันเฮ้ย ไอ้นี่โยนทิ้งไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมอันนี้เอาเป็นอาวุธหรือเปล่าวะเป็น นี่แหละครับ อาวุธปืนอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวขอเสียเวลาสักนิดนะครับ สักแป๊บเอ้ย อันนี้ต้องใส่กล่องนี้ดิถูกแล้ว น่า ไป เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยจัดนอกรอบกันดีกว่าเนาะ คือถ้าของได้มาใหม่ผมก็จะใส่ไว้ในกล่องนั้นเลยครับ โอเค นี่มันมีเพชร เรามีเพชรตั้ง8ก้อนแล้ววะเฮ้ย แจ่มเลยอ่ะ จะได้แบบ craft เป็นอะไรวะ โต๊ะ enchant ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า craft ยังไง เดี๋ยวนี่นะครับ เราต้องหา obsidian มา3ก้อนนะครับ เอ้ย4ก้อนฮะ แล้วก็เอาสมุดหรือหนังสือนี่แหละวางไว้ตรงนี้ครับ book ช่างมันเถอะ <laughs> แล้วก็ diamond วาง2ข้างใช่ไหมแล้วได้ enchanted table นะครับ ยังจำเลยอ่ะ เอ้ย เป็นหนังสือ โอเค นอนดีกว่าครับ ขอให้แบบสตรอเบอรี่หรือแอปเปิลไม่ใช่สตรอเบอรี่น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมใช่ป่ะ สตรอเบอรี่เฮ้ย โตช้าซะเสียจริงเลย มันจะถ้าแบบมันโตแล้วนะมันก็จะขึ้นสีแดงๆเฮ้ย เดี๋ยวเราลองใช้ถ่านดีกว่าไหม ไม่ใช่ใช้ถ่านดิใช้อะไรวะ ใช้กระดูก โอ้โหเรียกซะผิดเลย เอ้ย กระดูกโตเนี่ยเฮ้ย ผงกระดูกนะครับโตเอ้ยแจ่มเลย เดี๋ยว skill มันอันตราย ขอเก็บในช่องอื่นก่อนครับ คือเคยลั่นมันแล้วข้างบน เดี๋ยวพาไปดู มาวิธีการเก็บคือเขาไม่ได้คลิกขวานะ คือตีมันไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทั้งหมด9ชิ้นเลยฮะ โอเค มันแจ่มจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยว เราต้องขยายพันธุ์ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะปลูกไว้ข้างล่างทั้งหมด4ต้นครับ แล้วก็จะไปปลูกข้างบนครับ มันจะได้แบบ มีพื้นที่มากกว่านี้หน่อยครับ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำไอ้นี่ต่อเลยดีกว่าทำทางไปที่เกาะเห็ดนะครับ รู้สึกว่าเหลืออีกนิดนึงเนาะ จะเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ไป อันไหนดีวะ เอาท่าโซมา จะได้วิ่งไวๆหน่อย แมนหลบหน่อยสิจ้าโหประตูแม่ง เดี๋ยวผมว่าจะสร้างบ้านใหม่อยู่เหมือนกันเนี่ย คือบ้านเก่าเราก็ผมก็ชอบนะ <laughs> มันอยู่ใต้ดินแบบสะดวกดีไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก เอาโอ้โหแม่งชอบยุ่งจริงเลยนี่ครับที่ผมบอกไปว่าผมทำลั่น <laughs> ชื่อท่าไอเอ็ดแม่งโอ้โหเป็นน้ำแข็งซะหมดเลยเฮ้ยตัวนู้นตัวอะไรอ่ะอุ้ยอ๋อตัวเดิมเนี่ย เอาก็ได้เอาก็ได้อะคาโดกิครับตอนนี้ทั้งหมด1 2 3 9นะครับได้แค่2ท่าครับคือท่าโซแล้วก็ท่าไอ้นี่ครับเดินชมจันทร์ครับโอเคเดี๋ยวผมจะรีบแบบมันแมนไปเลยจืดๆมันแมนโหแบบ เราเหมือนเราถมทะเลอ่ะโอ้โหแม่งอลังการงานสร้างมากบอกเลย ถ้ามีผลน้ำแข็งอยู่แบบนี้ก็สบายๆครับแต่ก็ น่าจะไม่ part นี้ก็ part หน้าครับผมน่าจะเปลี่ยนผลแล้วเนาะ คือวันนี้ถ้าแบบ เวลาเราเหลือเดี๋ยวเราจะไปนี่กันเขาเรียกว่าอะไร ไปตะลุยดวงดาวแล้วก็หาผลปีศาจกันต่อเนาะเพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้หาผลปีศาจกันต่อเลยใช่ปะล่ะ ไป ตรงนี้มันผมเอ้ยถึงแล้วนี่ว่ะถึงแล้วถึงแล้วคือเราจะต่อไปทางขวาหรือว่าทางซ้ายดีแต่ผมขอไปทางซ้ายก่อนนะรู้สึกว่า <laughs> มันจะมีไอ้นี่ด้วยฮะเป็นดวงดาวเนาะคือเราทำทางไว้ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเผื่อเราโดดลงมาตกน้ำหรือซวยเอาครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องแบบรอ cooldown โคตรนานเลยนี่แหละน่าจะถึงปะวะถึงโอเคใช้ท่านี่นะครับ เราดูดแล้วนั่นแหละ จึ๊บจึ๊บ ดึบดึบดึบเอ้ยเฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะเดี๋ยว นะ ทำไมมันแบบดาวมันชิดมากเลยครับเดี๋ยวผมขอขุดแกนดาวแป๊บนะฮะขุดแกนดาวอย่าลงไปนะถ้าลงไปนี่ซวยจริงๆบอกเลย ต้องลงอย่างนี้ใช่ปะ เดี๋ยว ขุดช้ามากตรงเนี้ยแบบโคตรเสียเวลานะเว้ย นี่ไงเฮ้ยทำไมมันแกนดาวมันใหญ่จังวะเดี๋ยวนะ มันใหญ่แปลกๆปะแกนดาวเนี่ย ขอทองหน่อยได้ไหมมีทองปะ รู้สึกดาวดวงนี้จะเป็นดาว glowstone ฮะไม่ค่อยมีทองปะ เดี๋ยวหาทางขึ้นดีๆก่อน ว่ะแกนดาวแม่งโคตรใหญ่มากเลยครับโอ้โหเอ้ยเสียเวลาจริงเลยไม่งั้นไปต่อทางถึงปะถึงครับ จึ๊บแน่ เราก็จะถึงฝั่งแล้วใช่ไหมเดี๋ยว ตรงนี้แหละเอ้ย นี่ครับก็ถึงฝั่งเกาะเห็ดแล้วฮะ <laughs> มีวัวเห็ด โคตรน่ารักเลยบอกเลยเดี๋ยวต้องรอเวลาแล้วเนี่ยเราลองใช้ไอ้นี่ป่ะไอบอลไปใส่ดูดิ <laughs> เฮ้ยถึงด้วยเดี๋ยวเร็วหน่อยสิอยากไปทัวร์เกาะเห็ดแล้วเนี่ยโหเราเตรียมเนื้อมากินนะเนี่ยเราแบบไม่ได้เตรียมเนื้อมากินน้องวัวเห็ดนะเอ้ยไม่ได้เตรียมที่จะฆ่าน้องวัวเห็ดไงเราเตรียมเนื้อที่จะแบบมากินเองไงไม่ต้องฆ่าเขาแล้วทำอาหารใช่ปะล่ะโถแล้วตรงนู้นมีสงครามอะไรด้วยเดี๋ยวลองไปช่วย มันนี่คือไอบอลครับหนอลูกบิ๊กบึ้มเลยส่วนอันนี้ก็เป็นแบบเปลี่ยนบล็อกอะเปลี่ยนบล็อกให้เป็นน้ำแข็งดูดิจึ๊บหนอ ใช่ปะเฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งนี่หว่าโอเคครับถึงแล้วนะเป็นฝั่งนี้นะฮะ เอ้ยเอาเว้ยเพราะว่าตอนนี้ผมเป็นฝั่งโจรสลัดนะครับคือแม่งแบบทะเลาะทุกฝั่งเลยแหละเอาดิจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ หนอ นี่นะครับเกาะเห็ดอันแสนสงบของเรา เกาะเห็ดก็ดีที่ว่า monster ไม่เกิดครับ แต่แม่งอะไรวะ กองทัพเรือเองมาจุดจ้านเลยแถวนี้ออกไปซะถูเอายุงอีก3 4ตัว3 4ตัวจะเอาก็ได้นะเจอแป๊บแป๊บของชาโบเอ้ย เดี๋ยว ตรงนู้นมีสงครามโจรสลัดกับกองทัพเรือโอ้โหแล้วนู่นอะไรอุ้ยตรงนู้นมีดวงดาวด้วยเอาวะล่ะเอาวะล่ะเดี๋ยวขอจำกัดก่อนเอ้ยไม่ใช่กำจัดไม่ใช่จำกัดเอ้ยช่างแม่งเถอะ <laughs> เอามาได้เอาอีหนูอีหนูโอ้ยเอาเฮ้ยตรงนู้นอะไรมันชมรมวัวเห็ดนี่หว่าเราต้องเข้าไปยุ่งซะแล้วชมรมวัวเห็ดเอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยมันไม่ได้เฮ้ยผมต้องขอฆ่ามันตัวนึงเลยฮะ เพราะต้องการหมวกมากเลยเอาหมวกเราเคยมีแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอดูหมวกก่อน หมวกตอนนี้ที่เรามีนะครับก็เป็นชอบใส่หมวกทีเล็กว่ะขอหมวกทีเล็กแล้วกันหน่อยแมนแมนไปแล้วหลบสิเฮ้ย อุ้ยเกาะเห็ดมันช่างแจ่มแมวมากเลย โอ้ยไป เดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านครับไปเอาเรือแล้วเราก็จะไปตะลุยหากล่องกันดีกว่านะ แต่อย่างแรกเลยเราทำทางอุ้ยเดี๋ยวชิบหาย fuck แล้ว fuck แล้ว fuck เราไอเอสิลูก เฮ้ยสวยสวยชิบหายเลย โถไม่น่าเล่นแม่งโอ้ย จนได้เลยเกาะเห็ดเราต้อง แปลกเปื้อนอ่ะด้วยน้ำแข็งเนี่ย เดี๋ยวกลับไปทางไหนกลับทางไหน น่าจะทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเกาะเห็ดแม่งกลายเป็นเกาะน้ำแข็งไปแล้วอะโถเอ้ยไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวแหวนรีบแว้นกลับบ้านครับเป็นท่าที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวขอไปสแงมดากมันก่อนเอาเลยไปแล้วเพนขอเพนแล้วอย่างเงี้ย มันแมนอุ้ยระวังแหกโค้งนะเว้ยโคตรลื่นเลยทั้งเนี่ยครับเป็นน้ำแข็งมันก็ลื่นธรรมดาใช่ไหมล่ะเดี๋ยวช้าๆหน่อยนะลูก โอ้ยท่าโซมันแจ่มแมวจริงโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยจะถึงแล้วเรามาแหกโค้งเดี๋ยวจะลองหม่งโลกดูซิจะเป็นไรไหมเป็นไรไหม ตึมลืมไปว่าสายโลเกีย <laughs> โถหลอกไปงั้นแหละผมสายโลเกียไงคือไม่สามารถโดน damage อะไรได้นะฮะ แต่ก็มี damage อย่างเดียวก็คือน้ำนั่นแหละเดี๋ยว ไปเราจะออกเรือไปหากล่องขอกล่องหน่อย รู้สึกว่าเราน่าจะเอาไอ้นี่ไปค้าเป็นแท่งทองเอ้ยไม่ใช่แท่นทองอ่ะได้สักอันหนึ่งใช่ปะล่ะ แล้วผมก็มีที่เผาไว้อีก2ก้อนใช่ไหมเราน่าจะเปิดได้สักประมาณคีย์หนึ่งฮะ แต่อย่างแรกเลยเราต้องหากล่องให้ได้ก่อนเดี๋ยว part นี้กับ part ต่อไปเนี่ยแหละจะหากล่องรัวๆเลยครับเพราะว่าอยากได้ผลอื่นบ้างไงคือกินแต่ผลน้ำแข็งนี่ก็แบบไม่บันเทิงเท่าไหร่เนาะอยากได้ผลพวกผลแสงเอ้ยเดี๋ยว อุ้ยอะไรเนี่ยมันเป็นสลับสล็อตอันนี้เป็นเพิ่ม strength เลยเหรออุ้ยมันโหดเหี้ยมเสียจริงเลย ทางไหนเราไม่ได้ไปบ้างแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะกระตุกกระตุกกระตกกระตงมากเลย เดี๋ยว sugar cane ตรงนู้นแล้วก็มีเลยใช่ปะล่ะเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่าเนาะเดี๋ยว เฮ้ยทางนู้นบุกยัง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  เดี๋ยวไปดูข้างๆก่อนนะครับถ้าเรายังไม่บุกก็คือว่ามันจะไอเนี่ย จะเป็นเหมือนรอยที่เราขุดไว้ใช่ปะล่ะ บุกยังวะยังไม่บุกเลยครับจูจอดเฮ้ยตรงนู้นวิหารใต้น้ำปะ คือเราลงไปสำรวจไม่ได้ไงเดี๋ยวผมจะจอดเรือไว้ตรงนี้นะครับอย่าล่วงนะจ๊ะเอ้ย เดี๋ยวดิวิหารใต้น้ำเหรอ โอ้โหนู่นครับเป็นสามวิหารเลยน่าจะมีไอเทมอะไรปะอุ้ยเดี๋ยวดิหลบดิหลบหลบหลบ ทุบก่อนทุบก่อนเอ้ยเรามีที่ขุดเพชรนี่หว่าโถ ขอกล่องดีๆหน่อยนะเอ้ยหลบดิอุ้ยโคบี้โคบี้หลบไปดิเฮ้ยมาแล้วเว้ยขอโดแล้วชิงจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวตรงนู้นจะเอาเหรอขออีกลำหนึ่งครับเราก็ต้องแบบคลิกขวารัวๆเลยไม่งั้นตกน้ำตกท่าไปนี่ขึ้นไม่ได้เลยถึงจะมีท่าไอเอเถอะ แต่ก็แบบไม่บันเทิงสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามีไอเอมันก็น่าจะช่วยได้ว่ะแบบเมื่อกี้ไงเราตกน้ำไปก็หลบสิเฮ้ย ยังไม่อยากตายก็หลบไปหลบหลบโหยกล่องทองแดงโถเอ้ยเราเอาสตรอเบอรี่มาตั้ง5ผลนะเนี่ยโถเอ้ยเรายังไม่ได้ปลูกด้วยอ่ะเอาไงดีกลับบ้านก่อนดีไหมเดี๋ยว มาถึงขนาดนี้เลยใช่ปะล่ะโอ้โหใครไม่อยากจะอยากกลับโถ เราต้องไปหาแบบผลปีศาจที่เราต้องการ สินะ มันแหมนไปข้างหน้าดีกว่ารู้สึกข้างหน้าเราจะยังไม่ค่อยมาสำรวจอะไรแถวนี้ใช่ไหมล่ะเห็นดูจากไอ้นี่แล้วแหละ เฮ้ยเราน่าจะขุดเรือไปละเอาไงดีวะ ไม่งั้นแบบเรากลับมาน่าจะเจอตำแหน่งเดิมใช่ไหม โถหลบสิเฮ้ย ขอสักลำเถอะนะเอ้ยลำใหญ่ปะโหลำเล็กลำเล็กใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่จอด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 เฮ้ย ช้าซะเสียจริงเลยเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเอา NPC มาแลกของนะครับน่าจะ part หน้า สัญญาไว้หลาย part แล้วไง อ่ะบุกยางยังไม่บุกนะครับเป็นชูครับเรือลำนี้ถ้าเราใช้ดาบตีมันจะเป็นสนิมไม่ใช่ โถถ้ามันมี skill นี้ได้ก็โคตรเทพเลยครับแต่คือในเกมมันก็ไม่มีแหละแต่ในอนิเมะมีนะครับใครก็ไปหาดูเอาเองครับไม่บอก EP ว่า EP ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยว ตรงนู้นโอ้ยตรงนู้นเป็นไรเป็นเกาะเหรอวะเฮ้ย เกาะน่าอยู่มากเลยเนี่ยไปสำรวจสักหน่อยดีกว่าใช่ไหม เฮ้ยเกาะตรงนู้นไปดูสักหน่อยฮะเดี๋ยว มันแบบน่าสนใจมากเลยเป็นแค่แบบเสี้ยวเดียวเห็นไหม มีทางต่อปะเอ้ยน่าสนใจอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอ mark map ไปก่อน mark map ทำไงวะเนี่ยเดี๋ยว อ๋อ นี่ดีกว่าครับW W แล้วกันอ๋อ นี่แหละ ตรงนี้ป่ะเดี๋ยวค่อยมาสำรวจทีหลังครับฝั่งขวาไปเป็นอะไร เป็นลาวาไหลลงมาเหรอแล้วตรงนู้นก็มีดวงดาวด้วยโอ้โหห่างจากบ้านถ้าเราไปทางซ้ายนี่คือยังไงอ่ะ โอ้ยมันมืดแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยว สงสัยค่ำคืนนี้เราต้องกลับบ้านไปนอนที่บ้านแล้วนะ โอ้ย เสียงดวงอาทิตย์ตกดินนี่แบบโคตรน่ากลัวมากเลยอ่ะดูดิ คือวันนี้นะครับก็ มาดู พระอาทิตย์ตกดินกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกับโลก Minecraft วันพีชแห่งนี้ แล้วแม่งวิหารอะไรใต้น้ำเดี๋ยวจะชนวิหาร โอ้โหตอนนี้ครับก็จะ6 โมงแล้วพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วโอ้โหข้างบนมีดวงดาวด้วยดวงดาวหนึ่งแต่ตรงนี้บ้านเราไปไหนวะเดี๋ยวข้างหน้าใช่ไหม โอ้โหตอนนี้ก็จะมืดแล้วสิ แล้วก็เริ่มมืดไปแล้วแล้วจะทำเสียงอย่างนี้ทำไมเฮ้ยตรงนู้นมีอะไรเฮ้ย บุกแล้วใช่ป่ะเออบุกแล้ว เฮ้ยมันบุกอย่างบ้านเรือลำเนี้ยไม่เคยเห็นเลยนะหรือว่ามาสปาวใหม่วะ เดี๋ยวจอดก่อนถึงบ้านแล้วหน้าบ้านไม่เป็นไรหน้าบ้าน เออไม่เคยเห็นปะ เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะเจอแค่แบบเรือกองทัพ2ลำใช่ไหมทีแรกอะแล้วทำไมตอนนี้มีสปาวเพิ่มอะอ๋อมีสปาวเพิ่มครับเป็นเรือของกัปตันครับเป็นกล่องทองแดงมาให้เรา เฮ้ย ไม่เอาได้ไหมเราของทองแดงอะฉันไม่ขอนะ ถูตอนนี้ครับก็ถึงบ้านแล้วครับเราก็ได้เวลานอนกันแล้วแหละคืนนึงนะฮะ ตื่นมาน่าจะได้เปิดกล่องสักกล่องไหมขอร้องเหอะขอสักกล่องอ่ะนะ เดี๋ยว เอ้ยถึงบ้านแล้ว ขอนอนก่อนครับสักคืนนึงนะฮะเดี๋ยว ตื่นเช้ามาเราค่อยจะเอาสตรอเบอรี่เนาะไปปลูกใช่ไหมล่ะโธ่เอ้ยขอกินอาหารก่อน นี่แหละ รู้สึกว่าจะมีแท่งทองกี่แท่งวะเนี่ย แท่งทอง เป็น2ก้อนนะครับส่วนที่เป็นเศษทองรู้สึกมีแค่3อันเองโธ่ ก็คือยังไม่พอนะครับ <laughs> เดี๋ยว ค่อยไปตามหาดาวดีกว่าเนาะส่วนกล่องผมจะใส่ไว้ในกล่องไหนดีเอ่ยกล่องนี้ดีกว่าเป็นพร้อมกับแร่เลยจะได้แบบหยิบง่ายใช่ไหมล่ะ ส่วนผลปีศาจที่มีตอนนี้นะครับมีคนถามมาว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ก็ดูเลย <laughs> ผลที่อยากกินก็คือจิเกียผลต่อไปอ่ะน่ากินมากเลยมันเป็นผลฟูจิโทระนะครับเป็น damage โคตรรุนแรงอ่ะ รุนแรงแบบโคตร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 อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะสร้างขยายฟาร์มไหม ตอนแรกว่าจะปลูกข้างบนไง แต่แบบว่ามันเนี่ยมันไงวะ กลัวแบบสัตว์ร้ายมันเข้ามาทำร้ายเราไงเผื่อเรากินผลสายอื่นไปนะครับก็คือมันต้องโคตรน่ากลัว ก็คือว่าผมคิดว่าอยากจะปลูกไว้แถวๆนี้ดีกว่าไหม นี่แหละ เออเป็นฟาร์ม ไว้ดูเล่นนี่แหละเวลานอนใช่ปะล่ะห้านี้แหละครับ ส่วนกระดูก มีสักกี่อันมีไหมเอ่ย ขอกระดูกหน่อยสิ เฮ้ยแต่ทำไมผมได้ยินเสียงลาวาได้ยินจากตรงนี้ปะ อ๋อคิดว่าเป็นแบบที่อื่นโถเอ้ย ของก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะเอาอาวุธอะไรไปใช้ดีกว่าไหมเอ้ยเดี๋ยว ลืมเลย เราไปปั๊มค่าโดริกิกันต่อดีกว่าไหมฮะเดี๋ยว เพราะว่าตอนนี้1256เองโถเอาแบบเยอะๆเลยดีกว่าครับส่วน จะทำยังไงที่ได้แบบไวๆก็คือว่าอย่าเรียกออกมา <laughs> มันได้ไวๆแหละถ้าเรียกออกมาพร้อมกันเยอะๆแต่ก็จะเกิดอาการบั๊กนะครับแต่ผมก็ไม่อยากบั๊กนั่นแหละเอาอันเดียวพอเนาะ ขอหน่อยจ้า เดี๋ยว เอ้ยดูสิ1256นะครับ มาดิจะเอาปะล่ะเอาก็ได้ผมมีคนบอกว่าใช้มือต่อยมันดีกว่าไหม นี่นะครับมือต่อยคือ1นะฮะใช้อาวุธก็จะคูณ damage ไปนี่ไงเรา นี่ไงเอาละเอาปะล่ะอาลองจ๋าอาลองพี่ขอหน่อยโดนนก ยิงวะล่ะเอาไหมเอาบล็อกไปกิน10 damage เลยเว้ย หูแจ่มแมวอะเอาปะล่ะเอาปะล่ะอาลองเอาก็ได้โถตอนนี้ก็ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นเหมือนกันวะ มันเกิดอาการบักบ้าอะไรขึ้นเนี่ยโถ โหอะไรวะอุตส่าห์เป็นคนดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้โถแล้วทำไมมันไม่ได้ของอ่ะมัน อีมันเป็น35เหมือนเดิมเนี่ยนะหามาตั้งนานมันก็เป็นเหมือนเดิม โถเอ้ย อีลองโห70สุดเศร้าเลยพอ เดี๋ยวค่อยมาหานอกรอบทีเดียว มันแบบเศร้ามากเราต้องทำลาย ล้างให้หมดเลยดีกว่าสู้เศร้าอย่างนี้ต้องไประบายความแค้นเดี๋ยวไปหาตัวระบายความแค้นดีกว่าเดี๋ยวจะทำเป็นดาวให้ดวงนี้เป็นดาวน้ำแข็งใสนะครับ มันเป็นฟองน้ำอยู่ใช่ไหมโถ ต้องหาที่ระบายความแค้นแล้วแหละคือค่าธุรกิจยิ่งเยอะคือเราจะวิ่งไวขึ้นได้ไหม ดูดิคือตอนนี้แบบวิ่งช้ามากอ่ะ มันค่าธุรกิจน้อยไปหรือว่ามันยังไม่ได้ท่ามันก็เลยแบบดัก skill แล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวดิมันไส้มากอย่างนี้ต้องลงไปทำให้เป็นดาวน้ำแข็งใสซะแล้ว Ice S เป็นไงล่ะเป็นดาวน้ำแข็งใสแล้วรู้สึกไงมั่งโธ่ โอ้ยพอครับเดี๋ยววันนี้ครับก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อนดูด้วยครับสำหรับคนที่ดูคลิปใหม่ๆนะฮะก็ อะไรวะ ก็แบบว่าหลอนมากตอนเนี้ยมีก่อนจากไปมีน้องบอกว่าคนนี้คือไอ้พวกนี้คือวิญญาณน่าจะใช่นะเป็นแม่งเขียวโอ้โหแล้วลงมายืนคู่วิญญาณเนี่ยนะโถ่เอ้ยก็อย่างที่บอกไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับก็ channel นี้เพิ่งเป็น channel ที่สร้างมาใหม่ประมาณปีหนึ่ง <laughs> มันใหม่ตรงไหนวะใช่ไหมโอเควันนี้ก็ต้องจากลาไปเพียงแบบจริงๆแล้วแหละเพียงเท่านี้แหละเนาะโอเคครับพบใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ